สวัสดีตอนสายๆนะครับวันนี้ ก็มาอัปเดตแตงสักหน่อย หายไปสักหลายวัน ก็มัวแต่เก็บแตงนะครับ นี่ก็ได้ เก็บมาได้15วันแล้วครับเนี่ย มาดู ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็ยังมี ดอกออกมาอยู่ครับเนี่ย ก็ยังเป็นดอกตัวเมียอยู่ครับเนี่ย แต่ตรงนี้มันถูกน้ำเยอะถูกปุ๋ยเยอะ ปลายสายอาจจะตัน ตรงนี้ก็เลย งามหน่อย ก็มาดูลูกครับเนี่ย จะหลงจากเมื่อวานครับเนี่ย นู่นครับบนยอดนู่น ก็ตรงนี้ก็ยังเขียวๆอยู่ครับด้านหน้า เหลืออีกสัก10วันนี่ก็ จะโละแล้ว เมื่อวานก่อนนั้นเก็บได้700โล เมื่อวานนี่500กว่าโล ลูกเบี้ยวเอาไปขายหน้าบ้านครับ นี่ครับ เมื่อวานได้500กว่าโลก็ มีพ่อค้าแม่ค้า ได้ติดต่อมาซื้อให้ราคาตัวแรกบอก8บาท ทีนี้แตงมาลงครับให้7บาทก็เลยต้องขายเอง ปกติผมก็ขายเองอยู่แล้ว นี่เหลืออยู่20ถุง20ถุงก็200โลครับ ออกไปเมื่อเช้า ส่งตลาด130กิโล13ถุง แล้วก็อันนี้แตงดีครับเนี่ย มันจะเหลือแตงพวก แตงต่อ คือแตงที่ ไม่ค่อยสวยงามก็จะขายเองครับ นิ่งขายเองตามบ้านแล้วก็หน้าบ้านครับ เดี๋ยวมาดูหน้าบ้านครับ นี่ครับขายเองเลย ขายเองนักเลงพอ <laughs> ช่วงนี้แตงราคาถูกครับ ปกติก็ส่ง9บาท ส่งตลาด9บาทวันนี้ก็7บาทลงมาเยอะเลยครับ ตลาดในอำเภอ ส่ง9 บาทแล้วก็ขายเองก็ ถุงละ10 บาท เฮ้ยกิโลละ10 บาทถุงละ100นี่ครับถึงจะอยู่ได้ถ้าให้พ่อค้ามันรับก็5 บาท6 บาท แต่ถ้ามันเยอะจริงผมก็ ให้มารับ บ้าง เพราะว่ามันก็ได้กำไรแล้ว เดี๋ยวจะมาสรุปยอด อีกทีครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับครับขอบคุณครับ